ย เพิ่นคือขี้ถี่ใบตองได้พี่น้อง <laughs> มีแต่หมูยออ้อยต้อยพี่น้องเอ้ย บักใหญ่ๆ เลยพุ้นน่ะ โอ้ย สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง บ่าวแม็กได้ตำซั่วข้าวปุ้นน้ำปลาร้าฉ่ำๆ พี่น้อง แล้วก็หมูยอใบตองพี่น้องเอ้ย เพิ่นคือขี้ถี่ใบตองได้พี่น้อง <laughs> มีแต่หมูยออ้อยต้อยพี่น้องเอ้ย บักใหญ่ๆ เลยพุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งเบิ่ง โอ้ย ก้อนนี่กิโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ บ่าวแม็กพี่น้อง ทางใกล้ทางไกล โอ้ แคบหมูพี่น้อง มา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  คิดอยากแล้ว หิวข้าวแล้วพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ตำซั่วพี่น้อง น้ำปลาร้าฉ่ำๆ ครับ โอ้ แคบหมูกรอบขนาด ลองหมูยอครับ โอ้ บ่าวแม็กหั่นมาเรียบร้อยเด้อนี่ ฉีกพี่น้องเบิ่งเลยพุ้นน่ะ โอ้โห หอมใบตอง แซ่บแซ่บ โอ้ หนมเส้นเลยพี่น้อง พุ้นนะ เต็มคำแล้วบ่าวแม็กครับ หมูยอเพิ่นเนื้อเด้งขนาดพี่น้อง โอ้ แซ่บอีหลี แล้วก็ได้หลายพร้อม บักใหญ่เลย ว่า 6 โล กิโลหนึ่ง กรอบกว่านี้บ่มีแล้ว ตำนี่เด็ดขนาดเลย เผ็ดสะใจ โอ้ แซ่บ แคบหมูยังบ่กรอบครับ แคบหมูเฮ็ดเอาเด้อพี่น้อง ฝีมือสาวออม กรอบดีขนาด ใบตองบางอีหลี ขออนุญาตตัดกันครับ ชิ้นใหญ่ขนาดเด้ โคโลเคเลเลยพี่น้อง โอ้นะ ได้การ หมูยอ หมูยอใบตอง สองวะ สองวะพี่น้อง เผ็ดมาก โอ้ มีแต่มะเขือเทศกับพริก หิวข้าว แซ่บขนาดนะ กิโลหนึ่งพี่น้อง มีแต่หมูยอจ้ะ อันนี้ <coughs> บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่เกาหลีบ่ หรือว่าเอามาจากไทยพี่น้อง ย่านเอามาจากไทยพุ้นล่ะ แซ่บ โอ้ย เผ็ด ขออนุญาตกินน้ำก่อนครับ เอ้า มื้อนี้ขอลากันไปก่อนพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กเด้อครับผม คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่เนาะ นอนหลับให้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนครับผม สวัสดีครับ